สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเรื่องเกี่ยวกับสารพัดประโยชน์ของเรียกว่าเมล็ดเจีย หรือเมล็ดเจีย หรือว่า chia seed seed S E E D นะครับ chia seed หรืออีกอย่างหนึ่งคือเมล็ดเจียขาวนะครับ คือเมล็ดเจียที่ว่าครับจะมีทั้งสี ขาว สีสีเทาดำสีน้ำตาล แต่แน่นอนครับ ตัวที่เขาได้ วิจัยนักวิทยาศาสตร์ตั้งพันหนึ่งร้อยสองคนนะครับ หนึ่งพันสองร้อย ของ Nutrilite นะครับ ก็วิจัยแล้วว่าเมล็ดเชียขาวนี่มีประโยชน์สำหรับผิวพรรณซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เข้ามานำเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับ skin Nutrilite ก็คือ skincare ของ Nutrilite ทีนี้เราจะคุยสอง part part หนึ่งเรื่องของอาหารกับเรื่องของผิวหนัง ทีนี้เราเริ่มอาหารก่อนนะครับเมล็ดเจียเนี่ยครับคล้ายเมล็ดคล้ายๆเมล็ดแมงลักมากบางคนดูไม่ออกว่าคิดว่าเป็นเมล็ดแมงลัก สรรพคุณนะครับแค่ไปแช่น้ำจนพองสามารถนำมาแปรรูปทำมาเป็นอาหารเลยไม่ต้องแปรรูปเลยนะครับสำหรับผสมโยเกิร์ตทำอาหารใส่อาหารได้ทุกหลากหลายชนิดเลยครับก็จะมีสรรพคุณช่วยส่งเสริมเรื่องบำรุงกระดูกและฟันไม่ไหวช่วยขับถ่ายโดยมีไฟเบอร์และมีโปรตีนโปรตีนในปริมาณที่พอเหมาะเหมาะมากสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักเห็นไหมครับว่ามีสารอาหารมีอะไรอีกมากมายที่เราสามารถนำมาใช้ในการดูแลสุขภาพหากคุณศึกษาไม่จำเป็นด้วยไม่จำเป็นด้วยกับการที่ต้องซื้ออาหารเสริมตลอดเพราะอะไรหากคุณต้องการลดค่าใช้จ่ายแต่คุณมีเงินเพียงพอไม่เป็นไรครับเราเรามีความพร้อมเพื่อความสะดวกสบายและก็ตัวของโดยเฉพาะของ Nutrilite ที่ผมศึกษาอยู่นะครับเป็นฟาร์มออร์แกนิก ธรรมชาติสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้ทุกกรรมวิธีฟาร์มใกล้เคียงก็ก็เป็นฟาร์มที่เป็นออร์แกนิกเหมือนกันนะครับปราศจากพวกสารแมลงต่างๆก็สามารถเชื่อถือได้นะครับรับประกันคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ครับทีนี้เรามาคุยเรื่องตัวไหนที่ช่วยในเรื่องของผิวพรรณมากที่สุดคือเมล็ดเชียขาวครับเมล็ดเชียขาวมาส่วนผสมของสกินแคร์ของ Nutrilite ทุกตัวครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่เริ่มมีอายุผิวหนังหย่อนคล้อยเกิดจากอะไรได้บ้างเรื่องอายุเรื่องของสภาพอากาศเรื่องแดดนะครับก็จะเป็นตัวว่า ส่วนผสมสำคัญทุกตัว หลักๆให้เป็นพวกผิวแห้งผิวมัน ผิวแบบว่าริ้วรอยหย่อนคล้อยก็จะมีอย่างเช่นแบบตัว Renew ก็คือทำใหม่ Renew Solving ตัวเทนเนอร์ซึ่งจะมีทั้งตัวทาตัวครีมขัดผิวอะไรอันนี้เดี๋ยวผมให้ข้อมูลแล้วก็แนบเข้าไปในคลิปนะครับ ก็อยากจะให้ข้อมูลกันแต่ว่าต้นกำเนิดจริงๆของตัวเมล็ดเชียเซียหรือว่า chia seed นะครับก็มาจากประเทศของ เม็กซิโกแล้วก็กัวเตมาลาแล้วก็จากที่อเมริกาทีนี้ไทยมีไหมมีไทยไทยมีเกือบหมดนะครับมีที่แถวลำปางนะครับที่ภาคเหนือของเรานี่เองครับ ก็ขอจบการให้ข้อมูลแค่นี้ครับสวัสดีครับ